สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้อยจีก็กำลังที่จะเดินไปที่ร้านสายไหมข้าวมันไก่ตอนนะคะ อยู่แถวแถวอะไรขอดูก่อน นี่ค่ะนี่ค่ะลาดปลาเค้าซอย3
ร้านสายไหมข้าวมันไก่ตอนอยู่แถวแถวลาดปลาเค้าซอย3นะคะทุกคน อย่าลืมมากันเด้อ
เมื่อกี้นะคะน้อยจีก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ น้อยจีก็มากับพี่ฝนสุดสวย
เอ๊ะ นี่ใครเนี่ย อ๋อ คุณแม่น้อยจีเองค่ะ คุณแม่เอ๊ะสุดสวย
ร้อนๆเลย หอมด้วย เอสโคลา เอสโคลาดื่มให้อร่อย ต้องกินกับ นี่เลยค่ะ สายไหมข้าวมันไก่ตอน ว้าว น่ากินมากเลย นี่สิคะ เอามาเทกัน ซ่ามากเลยค่ะ
ว้าว ดูสิคะ น่ากินมากๆเลย นี่นะคะก็จะเป็นข้าวมันไก่ต้มบวกกับทอดค่ะ อุ๊ย เต็มปากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย น้อยจีกินข้าวมันไก่เสร็จแล้ว พี่ฝนก็ขอไปซื้อทุเรียนก่อนนะคะ อ้าว นี่น้อยจีมาเต้นอะไรอยู่กลางถนนนี่คะ กินข้าวมันไก่เสร็จแล้ว ก็ขอมาแวะซื้อร้านน้ำแข็งใสเช็งซิมอีก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะเขามีหลากหลายเมนูเลย อุ้ยมีปังเย็นไมโลด้วย น่ากินมากๆเลย นี่นะคะของน้อยจีนะคะ จีใส่ไปหลายอย่างมาก มีใส่น้ำกะทิด้วยค่ะ ราดน้ำแดงด้วย หวานฉ่ำอร่อยชื่นใจเลย อย่าลืมมากันนะคะ